มาจ้าแอดมินขอพามาบุกโรงงานขนมนพนารา พามาดูสูตรขนมลูกเต๋าขนมไทยย้อนวัยสูตรโบราณ มาดูกันซิว่าทำไมขนมของเขาถึงอร่อยสะอาดรสชาติดีไม่เปลี่ยน ตัวขนมลูกเต๋านะครับก็จะมีส่วนหลักๆอยู่สองส่วนก็คือตัวแป้งห่อก็ตัวไส้ครับเริ่มกันที่ตัวแป้งห่อก่อนเลยนะครับวัตถุดิบของตัวแป้งห่อก็จะมีน้ำมันพืชดูสีสิครับใสๆวาวๆดูก็รู้น้ำมันใหม่แน่นอน ต่อมาก็จะเป็นตัวแป้งนะครับและที่เด็ดเคล็ดไม่ลับของเขาก็จะเป็นน้ำเชื่อมครับที่ใช้เวลาเคี่ยวนานถึงแปดชั่วโมงจนเป็นน้ำเชื่อมสูตรเฉพาะที่มีความหวานหอมสีสันสวยด้วยครับเมื่อได้ส่วนผสมหลักของสามอย่างแล้วก็จะนำเข้าเครื่องกวนกวนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันดูสีสิครับน้ำตาลสวยเชียวได้แป้งห่อแล้วขาดไม่ได้ก็คือตัวไส้ถั่วกวนนะครับซึ่งจะใช้ถั่วทองที่ถูกต้มและนึ่งให้สุกพอดีพอดีนำมากวนให้เข้ากันกับน้ำตาลทรายก็จะได้ตัวไส้ที่หวานมันกำลังดีสีเหลืองน่าทานมากๆตัวไส้พร้อมแป้งห่อพร้อมก็จะประกอบร่างแล้วนะครับด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยทำให้ทุกชิ้นของขนมมีขนาดเท่าๆกันปริมาณตัวไส้และตัวแป้งห่อก็จะพอดีกันทุกคำครับเป็นไงครับได้รูปทรงเป็นขนมลูกเต๋าที่เราคุ้นเคย ต่อจากนั้นก็จะนำไปอบนะครับเข้าตู้อบประมาณยี่สิบนาทีตู้อบอันทันสมัยก็จะช่วยให้ขนมสุกเท่าๆกันทุกคำดูดิครับออกมาใหม่จากเตาอบใหม่ๆแบบนี้น่าทานใช่ไหมล่ะ เอ๊ะแต่ยังทานไม่ได้นะครับอบเสร็จแล้วก็จะนำไปผึ่งให้เย็นแล้วค่อยมาแพ็คใส่เป็นถุงเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็จะมาจุใส่กระปุกฝาแดงเพื่อให้ผู้บริโภคได้มั่นใจได้ว่าขนมลูกเต๋าสะอาดปลอดภัยรสชาติหวานมันเนื้อแป้งนุ่มๆหอมละมุนทานคู่กับกาแฟหรือน้ำชาเนี่ยได้ความอร่อยย้อนวัยมากเลย
ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง